สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ คุณนินจะทำอะไรอ่ะ
จะขายรถคันนี้
คันไหน
คันนี้
คันนี้เหรอ
ใช่
เออ
ไม่มีไอ้นั่นเลย
จะขายรถพี่บูธซะแล้ว
ขายจริงอ่ะ คุณนินเอาเมจิกเขียนใส่สีรถเลย
<laughs>
ฟอร์ดไปไม่ไหว
โอเคเดี๋ยวไปเขียนใส่คันนู้นเลย
ไม่ใช่ เขียนว่าฟอร์ดไปไม่ไหวค้างค่างวดสามงวด กำลังจะโดนล็อกกลางอากาศ ประกาศหาคนช่วยงวดต่อ
ขาย
เพิ่งจะล้างเมื่อวาน
ขายอย่าขายพี่วุฒิมือสอง
มือสามมือสี่มือห้า
โอ้
เขียนตัวใหญ่ๆเลย ขาย
เดี๋ยวเราไปดู
แปดสิบห้า
ภายในครับ
แปดแสนห้าพร้อมทะเบียน สนใจโทรเบอร์ดินด่วน
อันนี้เนี่ยรถใครเนี่ยรถพี่วุฒิเหรอ เนี่ย
ไหน
คันนี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอารถรถของพี่ทอมเหรอ
แมน
นี่ดูดูภายในครับ
อะไร
ภายในครับ
พร้อมทะเบียนทำไมตัวน้อย
ให้เห็นราคาไง
อืม
ภายในก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทำความสะอาด
เหมือนประกาศขายบ้านเลยอะ
เรียกเรียกลองสตาร์ทดูที่เรียกมันจะติดติดไหม ลองลองสตาร์ทดูที่มันติดไหม
<laughs> แล้วเอาไปติดทีนี้
ขาย
เขาบอกว่าลองสตาร์ทดูก่อน
เอา ติด
<laughs>
ขายถูกๆไปแสนห้าเลยหลัง
นี่เอาเมจิเขียนลงนี้เลยขาย
เลยหลัง
ฮะ เปิดแฟลชทำไม
เปิดได้ปะ
นี่
อืม
หน้ามืดจังเลย
มีมี
ทำไมพากันหน้าดำแท้
สองหมื่นห้าเหรอ เป็นไหนใจ
ฮะ
งาดำ
ดำ
อยู่ในรถมั้ง
อะไร
อยากกลับบ้านแล้วค่ะ
เขียน
ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
เขียนด้วยว่า อยากกลับบ้านแล้ว
ขายด่วนขายด่วนขายด่วน
ขายด่วนเออ
ขายถูก ขายด่วน ขายแปดแสนห้า
ขายด่วน <laughs> อยากกลับบ้าน
นี่ส่งรูปไปผม ตีผมบอกเลยสวยงามมาก
เออ ขายด่วน อยากกลับบ้านแล้ว นี่
สองงานแล้วครับเจ๊
รถติด อยากกลับบ้านแล้วรถติด
ยกหัวดูเครื่องได้นะยกเป็นไหม
เธอ
ได้
เธอ
ยกรีวอ่ะ
ขายด่วน อยากกลับบ้านแล้ว รถติด ขี้เกียจขับ
มามาเลยยกยกยกหัวบ้างเลยใจย
แล้ว ขายแล้ว
<laughs> ยกหัวมองใด
ก โอ้กระเจียวยกเปิดฝากระโปรงก่อนที่แรกเปิดฝากระโปรง
เฮ็ดบ่เป็นเด้อ
โอ้ย
<laughs> นี่
<laughs> ตกใจหมดเลย
ตกใจเหรอ
จะได้ยกหัว
อ๋อ
รถป้ายแดงเด้อนี่ เอายกยังไงอะ ทำยังไงอะ ไม่ไม่มันมันมันจะมีอะไรอยู่ด้านล่างนี่แหละ
ไม่โดด
เอ็มชอบยกเลยเพราะว่ายกไม่เป็นนะ
ตรงไหน มีมันมีที่กดอยู่
นี่ที่ แล้วก็มากดนี่
เสียงรถใครอ่ะ
รถพี่วุฒิรถพี่วุฒิ
อ้าว
เอา เตือนกันแล้วทีนี้ มาดูเครื่องค่ะ สวยๆเลยดู
มันยังออกอยู่
ขายแข่งกับรถใหม่บ่
อ๋อถ้าเราเปิดกระจกไว้มันจะร้องบ่ เดี๋ยวเอาไปติดข้างหลัง
ติดตรงนี้เลยเนี่ยตรงกลาง
ตรงนี้นี่
มันมองไม่เห็น
เอ้ยชัดจะตาย
ขายด่วน
เออ
ขายด่วนเจ้าของค้างค่างวด
ขาย ขายด่วนเจ้าของข้างข้างงวดไปเอาแผ่นใหม่มาติดเลย
<laughs>
นี่นี่ติดตรงนี้ติดตรงนี้ นี่ เขารู้กันทั่วบ้านเลยทีนี้
อ้าว สรุปขายคันไหน
ขายคันนี้เพราะว่าอยากกลับบ้านแล้ว
อืม
ก็อยากกลับบ้านแล้ว
รถติดไง
ขายด่วนเพราะว่าค้างค่างวดสามงวดแล้วเขาจะล็อกกลางอากาศให้ได้เลยตอนนี้
ให้เซลล์กิติมศักดิ์มาขายเลยได้นี่
อืม
เนี่ย
ทำให้เขารู้เลยว่ารถดัมซิ่งดินด่วน ค้างค่างวดอยู่
เดี๋ยววันนี้พามาขาย Ford อ่า Wildtrak รุ่น ดินด่วน
รุ่นอะไร
รุ่นดินด่วนรถน้ำซิ่งดินด่วน ที่ขายไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับ เนื่องจากว่าพิษเศรษฐกิจทำให้ต้องจำใจต้องขายค้างค่างวดมาแล้วสามงวด
ถ้าไม่เอาทะเบียนล่ะ
ตอนนี้บริษัทฟอร์ดส่งเมลมาบอกว่าจะล็อกกลางอากาศเรากลัวว่าเราจะกลับบ้านไม่ได้เพราะว่ารถก็ติดก็เลยจะขายในงานนี้เลยแปดแสนห้า
ถ้าไม่เอาทะเบียนได้ไหมคะ
ฮะ
ถ้าไม่เอาทะเบียนรถได้ไหม
ก็ไม่ต้องใช้งวดนะก็ซื้อไปเลยวันนี้ก็น่าจะห้าประมาณห้าหมื่น แปดแสนนี่ก็
อันนี้อันนี้มีส่วนลดยังไง
เออ
อันนี้ลดได้เท่าไหร่
ฮะ
ลดได้สุดๆเท่าไหร่
ถ้าไม่เอาทะเบียนซื้อไปเลยห้าหมื่นวันนี้ครับ
ไม่พร้อมทะเบียนรถสุดๆได้เท่าไหร่
เดี๋ยวงั้นไม่เอาทะเบียน เพราะว่าจะได้ห้าหมื่น
ฮะไม่เอาทะเบียนเลยห้าหมื่นแต่ไม่รู้ว่าจะขับถึงบ้านหรือเปล่าเพราะเขาโทรมาบอกว่าเขาจะล็อกวันนี้
ลดไปแปดแสน
จี พี เอส ร้องเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้โดนโดนไปแล้ว จี พี เอส ร้องไปแล้ว
<coughs>
เบาบาป
เฮ็ดเฮ็ดบาทเลย
เออ
ฟ้อง
ขายเอาไหมเอาไหม
ขายด่วน มาดิมาทำคลิปดิขายด่วน
เอาประกาศขาย
ประกาศขาย
ติดค้างงวดอยู่สามงวดนี่เขาจะมาล็อกเอาแล้วเนี่ย
มา
ใช่ทหารเหรอ
เนื่องจากว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนื่องจากว่ารถติด น้ำมันก็ไม่มีเติม ค้างค่างวดสามงวด นะใครสนใจไอแอดสนใจไหม
สนใจ
ที่หน้าเองมีรอยแผลไหมแผลละห้าร้อยพี่จะจ่าย
ไป
ไม่มีรอดหลบทัน
รอด
ไปถามเจ้าของเขาน่ะเขาอยากลดราคาให้อยู่นั่น
เจ้าของอยู่ไหนเจ้าของ
นู่นอยู่ในรถนู่น เขาไม่กล้าออกมาหรอก
อาย
เออ
เจ้าของอาย
เอาเล่นเด้อ เอฟ ซี เอาเล่นเด้อ
<laughs> บ่ได้เว้าเล่น
เอามาเปลี่ยนมา มาติดมาติดคันนี้ดีกว่า
อันนี้ไม่ได้ขายจริงๆนะนี่ ขายคันเนี้ย
เขาเลยจะว่าขายเล่นๆ
เขาก็ขายจริงไง
เออ ใส่เบอร์โทรพี่ไปด้วยสิ
ขายจริงๆนะคะ ขายจริงๆนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ขี้เกียจขับกลับบ้านรถติด
แล้วไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไม่ไอ้กระดาษกาวมีไหม กระดาษกาวมี
มีมีมี
มีมีกาว
คุณนินไปเอามาใบหนึ่งมาเขียนว่าขี้เกียจขับกลับบ้าน รถติด คันใหญ่เกิน
เออ มันกี่ขับกันยังไงรถไกล
เบอร์โทรด้วยอ่ะ จะได้รู้ขายจริง
บรรยากาศในงานค่ะ
เขาจะโทรมาขยับรถหน่อยครับรถคุณไม่ผ่านตรงนี้ต้องมีแต่รถสวย
<laughs>
ขายรถเดิมๆก็มา
คันนั้นบอก
ฮะ
รถกำลังจะมาค่ะ
อะไรกันเหลือไม่เหลืองก็มา
ๆไม่เข้ามาดูรถแล้วเนี่ย
อ่าลูกค้าสนใจแล้วนะเขามาดูรถแล้วนะ
ลูกค้าสนใจแล้วเห็นไหม
เชิญครับเชิญครับเจ้าแรกครับมีโปรโมชั่นพิเศษครับ
เชิญชมได้ค่ะขายค่ะ
ขายค่ะ
ขาย ขายจริงๆค่ะคันนี้
ขายค่ะ
ไปสิไปเที่ยวไปขายแล้วเจ้า
<laughs> ได้ลูกค้าแล้ว
เอาไปทำรถแข่งได้นะคะ
แต่
<laughs>
ทำรถแห่ก็ได้
ค่าลื่นนิดนึง
รถติดค่ะ อยากขายค่ะ <laughs> รถ
อะไรนะ
ขาย
ติดค่ะ ขี้เกียจขับกลับบ้าน <laughs>
ไม่อยากขับกลับบ้านค่ะขาย
รถติด
รถติดครับขับกลับบ้านลำบากขายตรงนี้ครับ
เดี๋ยวหนูจะขี่หกเอ่อขี่รถทัวร์กลับบ้านก็ได้ค่ะ
เขาบอกเอ้ยไอ้นี่มึงมางานมึงมีผลประโยชน์นี่หว่า
<laughs> เอาก็ขายค่ะ อันนั้นบูธขายรถไหมน่ะ
แปดแปดห้าพร้อมทะเบียน
ใช่ไหม
แอนตี้นะ
แทนเตี้ยครับ
ค่ะ
รถแห่กำลังมาแรงครับ จะติดเยอะเกินไปไหมเนี่ย
เยอะเกิน
ขายด่วนแปดพันห้า
ไอ้ด่วน
แล้วรถทะเบียนนี่มันต้องโอนจังหวัดไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับได้ครับได้ทุกจังหวัดครับ แต่ต้องรอสี่สิบห้าวัน สี่สิบห้าวัน
ขายจริงๆ
นี่แฟนพี่เหรอ ไม่ถ่าย
สมกันอยู่
รถรถไถอะไรนะอะไรใช่ไหมรถไถที่ชลบุรีอ่ะ
ครับครับ ใช่